ก็เรามาดู Excel กันเลยนะครับ Excel ก็
พูดขี้เขียวนานขนาดนี้
จะมี ไอ ดี pass แล้วก็ repass นะครับ แล้วก็อีเมล ผลการทดลอง ผลที่คาด แล้วก็ผลเทียบนะครับ ซึ่งผลการทดลองเมื่อ test เว็บเสร็จแล้ว ก็จะมาใส่ตรง อ่า ตัวโปรแกรมก็จะมาใส่ค่าตรงนี้เนาะ ตรงผลการทดลอง ซึ่งผลที่เราคาดไว้เราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลังจากสุดท้ายก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการ test ระหว่าง สอง ค่า คือผลทดลองกับผลที่คาดเนี่ย ถ้าเกิดตรงกันเนี่ยก็จะเป็น true แล้วถ้าเกิดไม่ตรงจะเป็น false เนาะ อ่ะ โอเค ไป test กันเลย ก็ test สิทำไมไม่ test อ่ะ ลืม อืม ก็ run มานะครับ ไอ ดี แรก จะเป็น success นะ เป็น S เพราะว่าตรงหมดทุกอย่างเคลียร์ โอเค ไอ ดี สอง เหมือนกันเป็น S success นะครับ
งง
ไอ ดี สามจะเป็น fail นะครับ เพราะว่า password ไม่เหมือนกัน อ่า อันที่สี่ก็เป็น fail เหมือนกัน password เหมือนกัน อ่า ตัวที่ห้าก็ อ่า ครับ โอเค มาดูโค้ดที่เช็คกัน ก็คือ get ค่ามาจากคอลัมน์ที่สี่และคอลัมน์ที่ห้านะครับ คอลัมน์ที่สี่ มา get ค่ามาจากคอลัมน์ที่สี่และคอลัมน์ที่ห้า ถ้าเกิดตรงกันเนี่ยก็จะเป็น true แล้วถ้าเกิดไม่ตรงก็จะเป็น false นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดู Excel กันนะครับ อ่ะ Excel ผลที่ได้ก็คือผลการทดลองก็คือสมัครเป็น S เป็น S อันสองและอันแรกเป็น S แล้วก็สองอันละสองอันต่อมาก็เป็น F แล้วก็อันสุดท้ายเป็น S นะครับ แล้วเรามาเทียบค่ากันนะ จากที่เราผลคาดหวังก็เคยเป็น true อ่า ผมคาดว่าเป็น F ก็เป็น true เช่นเดียวกัน โอ้ ผมลืมว่าน่าจะเป็น S สักอันหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ตามนั้น สวัสดีครับ